ครับวันนี้มาลงคลองสนามชัย
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน <laughs> ตามหาสัตว์ใหญ่กันต่อไปครับ <laughs> ดาวนะเอสนะโกครับ เซียนครับไปก่อนล่วงหน้าตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งครับ
ไปสองครึ่งเราก็ไป
บ่ายสองครึ่งครับ สองคนนี้เขามาก่อนแล้ว
มานอนรอ
หลบแดดหลบแดด
หลบลมหลบลม
<laughs> นั่งหลบแดดหลบลมอยู่สองคนนี้
ลมโคตรแรง
<laughs> นะนาเต้ยทำขาดไปตัวงแล้ว ตามหาของใหญ่กันต่อไป <laughs>
เอาไปทางนู้นดิทางนี้ไม่ไป
โอ้โห
แล้ว
เอา หลุดอืม
ไม่ส่งให้หน่อยเมื่อกี้
อ่าเอ้ย ติดกิ่งไม้หลุดเลย
อือหือ
อืมจวดมาเลย
พวกนี้ก็ตีกันตั้งสองคนไม่ไม่ตัดเลยนะ
ดอกตีไม่ถึง ยังยัดไม่ถึง
มีไซส์ด้วย หาย บันไล
ยังว่าอยู่เขาบอกอยู่ว่ามันมีปลาแต่เราตีไม่เคยกัด ทุกทีน้ำมันเยอะกว่านี้ไงเรายัดไม่ถึงไง
ไม้เดียวเลยยัดเข้าไป
อืม
ผมน่าโดนแล้วของผมอะ
มึงหักกิ่งไม้ข้างหน้าออกมันก็ได้ไม่ได้ยัดง่ายๆหน่อย โหเห็นหัวพุ่งจวดมาเลยอ่ะ คนตกปลาเขาบอกอยู่มันมีชะโดใหญ่อยู่นะตรงนี้ <laughs> เรา ทุกที่น้ำมันเยอะกว่านี้มันยัดไม่ถึงมันยัดไม่เข้า
ไม่เอา
ไอ
ยังไง
โอ้โห เฮีย
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเมื่อกี้
จะ
ไม่เอาแล้ว
เหมือนมันคาบขาไว้เมื่อกี้อ่ะ
อืมไม่รู้
เออ
รู้ว่าพี่จะหวานแล้วไงเมื่อกี้
มันคาบขาไว้ มันยืดยืดไงมันรู้สึกยืดยืด ตอนมันกัดอ่ะมันรู้สึกยืดยืดมันคาบขาไว้
มีใครโดนนะมั่งเนี่ย
ใช่ผมส่งผมส่งมา
อ๋อ ปลามันคาบขาไว้เมื่อกี้ ตอนกัดแล้วมันยืด
ไปเดินหน้า
ไอเปลี่ยนเปลี่ยนแนวไอไอไอ ไอนี่ มึงเลาะข้างเลยแล้วแล้วตีเลาะเลาะข้างกันเลย หน้าหลัง มึงเข้าไปข้างๆแล้วเออเข้าไปข้างๆแล้วไอ้ฟ้ามึงตีไปข้างหน้าเดี๋ยวกูตีไปข้างหลังเปลี่ยนแนวใหม่
เดี๋ยวเข้าเลยนะ
เพราะ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปนู่นนะ
เออไปซื้อซุ้มก่อนก่อนแสงหมด โอ้ย
อยู่ไหม
เฮ้ยเอา อะไรอ่ะ
ไม่โดนเบรกไม่โดนเบรก
โอ้โหไม่เช็คเบรกเลยมึง
อ๋อไอเบรกตอนที่ปรับเบรกอีปานินนี่ไง
ไม่เช็คเบรกเลย
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าไม่ไหว
อื้อหือ
พุ่งมาเลยเมื่อกี้
เออ
อ้าวแม่งติดดีจังเลยทีนี้
โอ้โห
เหลือเหลือเหลือ
เอ้า
ถ่าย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 
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ เราย้อนกลับไปตีงูนะ เราย้อนกลับไปตีงูไหมแล้วมันมานี่แล้วแล้ว เฮ้ยย้อนดีกว่าวะมันมานี่กันแล้ว ให้มันตีไป ไอ
มีตรงข้างขวดผมไหม ตรงน่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้ไงตรงนี้เลยอะ เลยร้านอาหารไปหน่อยนึงอะ
ตรงไหน
นะ
ไม่ไปแล้วอยู่ตรงนี้แหละแสงจะหมดแล้วไม่ทันแล้วไป นี่แหละตื้ออยู่แถวนี้แหละ โอ้โห โอ้ยขาขาดสองข้างเลยว่ากัดโดนขาว่ะ
ดีงานไม่ขาดขาด
ขาขาดสองข้างเลย นี่ครับขาขาดสองข้างเลยกัดขาไม่โดนไม่โดนถึงเบ็ดครับอือ
ไปเลยไปเลย
ไป
ไปเลย
กัดแน่นๆเลยเฮียเอ้ย ขาขาดสองข้างเลย
มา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 
อืม
ไม่อุ้ย ไม่ทำงงทำงานเลย
อืม เอ้ย สัตว์เอ้ยวันนี้อะไรกันวันอะไรวะเนี่ย
มามาขับเรือเลย
นวดอะไรกันเนี่ย
เอาเรากลับกันยัง
ไปเลย พอแล้ว
โดนโกเชือด
<laughs> ทั้งลำ
โอ้ช่วงนี้จะฮอตไปแล้วนะ
เอา
อุ้ย
โดนโกเชือดยกแก๊งครับวันนี้
โอ้อีกแล้ว
โดนแล้ว
โอ้มันกลับมานี่เลยนี่หว่า
โอ้ยทำไมทำแบบนี้
ขอเชื่ออีกแล้ว
โดนโกเชือดยกแก๊งอีกแล้ววันนี้
เชื่อแกอีกแล้ว
โอ้โหพี่ปุ้ยมัน
โอ้โหแน่นอนจริง
ผมเหยื่อขโมยด้วยเหยื่อตัวใหม่ใครทำขายไม่รู้
เหรอ
ตีเนี่ยอากาศได้
เหรอ
เอาไอ
นี่ของใครไม่รู้เนี่ยขโมยอ่ะตัวใหม่เนี่ย
เออ
มันติดไอ้ตอ
นี่ไง
เหรอ
เหรอ
บุรีอะบุรีบุรีไม่รู้นี่บุรีผม
นัดเลย มันเบาดีนะเบาดีด้วย
เบาเบา
เออดิวดีตีดี
เออพลิ้วดีลากไม่ค่อยหนักมือ
บุหรี่หายไปไหนวะเนี่ย
อ๋ออยู่ที่ไหน นี่กลับถึงกลับมาถึงนี่เลย
อืม